สวัสดีค่ะครูแอนนะคะ ดรศรีวรรณ ฉัตรสุริยวงศ์นะคะ วันนี้ครูแอนจะมาประชาสัมพันธ์โครงการระยะต้นน้ำนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้เดินทางมาถึงภาคใต้แล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าภาคใต้นั้นมีใครได้เข้าร่วมโครงการของเราบ้างนะคะ ภายใต้โครงการพัฒนานวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ สร้างต้นแบบในพื้นที่ภาคใต้และภาคตะวันตก ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดยะลา นราธิวาส ปัตตานี สงขลา พัทลุง สตูล ตรัง กระบี่ สุราษฎร์ธานี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งภายใต้โครงการนั้นเราจะเริ่มกิจกรรมอะไรกันบ้างในโครงการระยะต้นน้ำนะคะ กิจกรรมแรกเลยค่ะคุณครูขา นั่นก็คือการทำ Pre-test นะคะ เป็นการทดสอบการอบรมของระยะต้นน้ำนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณไม่นานค่ะ ด้วยข้อสอบจำนวน สามสิบ ข้อนะคะหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กิจกรรมของการประถมนิเทศนะคะ ประถมนิเทศก็จะเป็นการชี้นำแนะนำนะคะ แนะนำโครงการนะคะ ให้ผู้เข้ารับการอบรมของเราเนี่ยนะคะ ได้รู้ว่าโครงการของเราเนี่ยจะมีเนื้อหาโครงการประมาณไหนนะคะ กระบวนการในการพัฒนานะคะ สิ่งที่ผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับนั้นมีอะไรบ้าง ซึ่งเราจะได้วิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาเป็นผู้บรรยายในแต่ละโมดูลของการเรียนรู้นะคะซึ่งในโครงการของเรานะคะ ในระยะต้นน้ำนะคะ เราจะรู้อะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ระยะต้นน้ำเนี่ยจะมีระยะเวลาในการอบรมทั้งหมดเนี่ยสองวันนะคะ คุณครูจะต้องเรียนรู้กระบวนการ Active Learning ด้วยกระบวนการ จี แพท ไฟว์ Step นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีการทำ Post Test นะคะ แล้วก็แผนการจัดการเรียนรู้รายหน่วยนะคะ แล้วก็เป็นโครงสร้างเอ สาม นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณครูจะต้องเรียนรู้ในระยะต้นน้ำในระยะเวลา สอง วัน ซึ่งได้อยู่กับตัววิทยากรนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกลายเป็นระยะกลางน้ำและปลายน้ำ ซึ่งวันนี้นะคะ ในโซนของภาคใต้และภาคตะวันตกของเราเนี่ยนะคะ มีจำนวนจังหวัดที่เข้าร่วมอบรมจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด จังหวัดด้วยกันนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะมีคุณครูด้วยประมาณนะคะ เลขกลมๆอยู่ที่ประมาณสัก สามพันสามร้อย ท่านนะคะ ซึ่งพอไปถึงระยะกลางน้ำแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะคัดคุณครูเพื่อเดินทางต่อไปสู่การสร้างนวัตกรรมของนักเรียนด้วยจำนวน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ชิ้นนะคะ หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นเรื่องเล่าความสำเร็จก็จำนวน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ชิ้น นี่คือเป้าหมายของโครงการนะคะ หลังจากนั้นก็จะไปสู่ระยะปลายน้ำ ซึ่งจะเป็นการอัดคลิปวิดีโอนะคะ จากการคัดเลือกคุณครูจากระยะกลางน้ำสู่ปลายน้ำจำนวน สามร้อยสามสิบ คลิปนะคะ อันนี้คือไทม์ไลน์ต่างๆที่จะแจ้งให้คุณครูทราบนะคะ ในระยะต้นน้ำคุณครูจะได้เห็นภาพตรงนี้นะคะ ค่ะคุณครูคะในการอบรมของเราเนี่ยนะคะเราแบ่งออกเป็นสามระยะเนาะก็จะมีระยะต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะคะแต่ระยะแต่ในแต่ละระยะเนี่ยนะคะคุณครูคะก็จะมีเกียรติบัตรให้กับคุณครูในทุกระยะเลยนะคะถ้าคุณครูผ่านการอบรมในระยะต้นน้ำซึ่งครูแอนกำลังประชาสัมพันธ์อยู่เนี่ยนะคะสองวันนะคะสองวันอบรมทั้งสองวันเสร็จแล้วคุณครูทำ post-test ก็คือทดสอบหลังการอบรมนะคะแล้วคุณครูก็ส่งหน่วยการเรียนรู้หนึ่งหน่วยค่ะคุณครูคะจบแค่นี้ต้นน้ำคุณครูจะได้เกียรติบัตรใบที่หนึ่งนะคะหลังจากนั้นคุณครูก็เอาสิ่งที่คุณครูออกแบบเนี่ยค่ะไปใช้สอนจริงในห้องเรียนนะคะแล้วก็ทำไมคะเขียนเป็นเรื่องเล่าความสำเร็จของผู้เรียนนะคะที่เราเรียกว่า เอ สาม ส่งเข้ามาคุณครูก็จะได้เกียรติบัตรใบที่สองนะคะหลังจากนั้นทีมที่โค้ชนะคะที่ดูแลคุณครูอยู่ในแต่ละกลุ่มสาระจะคัดเลือกคุณครูเพื่อส่งต่อไปเป็นระยะปลายน้ำนะถ้าคุณครูไปต่อระยะปลายน้ำคุณครูก็จะได้เกียรติบัตรใบที่สามเห็นไหมคุณครูคะจากการอบรมของเราในสามระยะนี้คุณครูจะได้เกียรติบัตรนะคะจากสพฐถึงสามใบด้วยกันนะคะคุณครูพลาดไม่ได้แล้วนะคะถ้ายังไงสนใจนะคุณครูต้องเดินทางต่อไปกับเราให้ครบทั้งสามระยะนะคะ ซึ่งในช่วงแรกของการอบรมนะคะคุณครูคะก็จะมีการชี้แจงให้คุณครูเห็นไทม์ไลน์ของเส้นทางการ เส้นทางการทำงานในแต่ละช่วงเวลานะคะว่าช่วงระยะเวลาไหนคุณครูต้องทำอะไรบ้างซึ่งอันนี้จะชี้แจงในการอบรมให้คุณครูมองเห็นภาพแต่ว่า อันนี้เป็นตัวกำหนดการคร่าวๆนะคะคุณครูคะซึ่งจริงแล้วพอไปอบรมเนี่ยอาจจะมีการขยับวันหรือช่วงระยะเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นช่วงไทม์ไลน์ของการ ปฏิบัติงานคุณครูจะเห็นได้ว่าวันนี้นะคะอย่างอย่างที่ครูแอนเล่ามาว่ามันจะแบ่งออกเป็นช่วงระยะต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำแต่ที่ครูแอนจะคุยกับคุณครูเน้นๆเลยนะคะก็คือสองวันแรกนะคะก็คือในระยะของต้นน้ำจะเห็นได้ว่ากิจกรรมของเรานะคะคุณครูคะในโซนของภาคใต้และภาคตะวันตกนะคะน่าจะไปเสร็จสิ้นที่ประมาณเดือนธันวาคมนะคะซึ่งตามไทม์ไลน์ต่างๆก็จะมีการชี้แจงให้คุณครูได้เห็นในบรรยากาศของการอบรมจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นในช่วงของระยะต้นน้ำคุณครูจะได้รับรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะคุณครูคะเรื่องแรกเลยที่คุณครูจะต้องรู้นั่นก็คือการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะมีความสำคัญมากๆวันนี้คนเป็นครูนะคะต้องรู้เรื่องนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องของ สาม อาร์ แปด ซี นะคะว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับการพัฒนานักเรียนของเราซึ่งวิทยากรก็จะให้ความรู้แบบเจาะลึกเลยนะคะว่าสิ่งที่ทำตรงนี้สามารถที่จะเอาไปใช้ในการพัฒนา โรงเรียนนักเรียนนะคะในด้านของการจัดการศึกษารวมทั้งสามารถที่จะไปต่อในเรื่องของ การทำผลงานทางวิชาการของคุณครูด้วยรวมถึงการเขียนประเด็นท้าทายต่างๆด้วยนะคะ อ๋อการอบรมช่วงต้นน้ำค่ะคุณครู วันนี้นะคะมันจะมีการมี concept ในจุดหลาย ๆ จุดเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของ active learning ในการอบรมของเราเนี่ยจะชี้ชัดให้เห็นเลยนะคะคุณครูขาว่าวันนี้อะไรที่เราเรียกว่า active learning อะไรที่เป็นเรื่องสำคัญที่คุณครูต้องรู้ว่าคำว่า passive learning กับ active learning มันมีความต่างกันยังไงบ้าง แล้วอะไรบ้างที่จะเดินไปสู่คำว่า active learning แล้วทำให้การเรียนการสอนของคุณครูมันมีความหมายต่อผู้เรียนนะคะ หลังจากนั้นนะคะในกิจกรรมของระยะต้นน้ำก็จะมีการเชื่อมโยงเข้าสู่คำว่าว พี เอ นะคะซึ่งวันนี้นับว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะสำหรับการเดินเข้าไปสู่คำว่าว พี เอ เพราะว่าวันนี้เราทุกคนหนีไม่พ้นสำหรับคำว่าประเด็นท้าทายใช่ไหมคะซึ่งเราจะต้องมีการขยับเรื่องต่างๆในการเขียนส่งผู้บริหาร แล้ววันนี้ค่ะทีมของเรานะคะที่เอาความรู้มาให้คุณครูก็จะมีการสอดแทรกเรื่องนี้ลงไปด้วยทำให้กิจกรรมวันนี้มันมีความหมายต่อคุณครูมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าวิทยาฐานะของเราเนี่ยอยู่ในพิกัดไหนใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นคุณครูที่ไม่มีวิทยาฐานะ หรือคุณครูที่ดำรงวิทยาฐานะชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญนะคะวันนี้เราจะต้องเขียนประเด็นท้าทายในมิติไหนนะคะวันนี้การอบรมของระยะต้นน้ำแตะถึงเรื่องนี้ให้คุณครูด้วยนะคะซึ่งแน่นอนค่ะเราจะไปที่ พี เอ หนึ่งทับสองนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่คุณครูคุ้นชินอยู่แล้วเพราะวันนี้สพฐเราเล่นเรื่องนี้มาเป็นปีที่สองแล้วใช่ไหมคะแต่จะดีไหมถ้าวันนี้เรามีอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการอบรมและเอาหยิบเอาความรู้ตรงนี้นะคะขยับแล้วก็เอาไปใช้ในการเขียนประเด็นท้าทายที่มีคุณภาพมากขึ้นนะคะวันนี้คนเป็นครูเรารู้อยู่แล้วนะคะว่าเราหนีไม่พ้นสำหรับคำว่า สิบห้า ตัวชี้วัดนะคะนั่นก็คือด้านผู้เรียน แปด ตัวชี้วัดนะคะด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้เนี่ยสี่ตัวชี้วัดแล้วก็การพัฒนาตนเองและวิชาชีพเนี่ยอีกสามตัวชี้วัดแต่วันนี้เรามีคำตอบแล้วก็ช่วยคุณครูได้ทั้ง สิบห้า ตัวชี้วัดนะคะแต่ที่สำคัญคือคุณครูต้องร่วมอบรมกับเราตลอดโครงการคุณครูจะเห็นถึงประโยชน์ของการเอาไปปรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของคุณครูนะคะซึ่งในส่วนของประเด็นท้าทายนะคะที่ทางทีมทางทีมวิทยากรจะไปแตะให้คุณครูนะคะ ก็คือจะแบ่งออกเป็นสองส่วนเนาะส่วนแรกก็คือในเรื่องของข้อตกลงในการพัฒนางานก็คือ สิบห้า ตัวชี้วัดใช่ไหมคะและส่วนที่สองก็คือในเรื่องของประเด็นท้าทาย สี่สิบ คะแนนวันนี้เราก็จะมีการกระตุ้นแล้วก็พูดให้คุณครูได้มองเห็นมิติของการอบรมแล้วก็เอาในสิ่งที่อบรมนะคะไปจุดประกายในการทำประเด็นท้าทายของคุณครูนะคะ ซึ่งนะคะในแต่ละด้านคุณครูก็จะรู้แล้วเนาะด้านที่หนึ่งก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะแปดข้อด้วยกันเนี่ยเริ่มต้นที่การวิเคราะห์หลักสูตรเนาะการออกแบบโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเห็นไหมคะคุณครูขาอันนี้ก็คือ active learning เลย ซึ่งในการอบรมระยะต้นน้ำเนี่ยเราไปถึงจุดนี้แน่นอนนะคะผู้วันนี้คุณครูต้องเป็นผู้อำนวยความสะดวกเนาะมีสื่อเทคโนโลยีต่างๆมีการวัดประเมินผลที่หลากหลายแล้วก็ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์กระบวนการคิดด้านทักษะและอยู่ในขั้นครูคะข้อเจ็ดผู้เรียนต้องมีทักษะในการเรียนรู้และสร้างนวัตกรรมนะครูขาขอย้ำนะคะการอบรมของเรานะคะไปแตะถึงเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะส่วนด้านที่สองก็จะเป็นข้อมูลนะคะในเรื่องของการสนับสนุนช่วยเหลือผู้เรียนและส่วนที่สามก็คือการพัฒนาตนเองของคุณครูซึ่งในการอบรมนะคะของเราเนี่ยมีการสอดแทรกในเรื่องของการทำ พี แอล ซี นะคะนั่นก็คือเป็นเนื้อหาของข้อสองในด้านที่สามตรงนี้ก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้ววันนี้ พี แอล ซี ของครูได้เปิดวงใหญ่ด้วยนะคือวงกว้างเลยสำหรับคุณครูแล้วก็เพื่อนครูในแต่ละโรงเรียนรวมทั้งวิทยากรแล้วก็ expert ที่มีความรู้ความสามารถก็จะเข้ามาอยู่ในวง พี แอล ซี ของคุณครูด้วยเห็นไหมคะมีประโยชน์มากมายรวมทั้งการอบรมของเราคุณครูจะได้เกียรติบัตรซึ่งเกียรติบัตรตรงนั้นสามารถทำไมคะเอาไปใช้ได้นะคะนั่นก็คือการพัฒนาตนเองและวิชาชีพนั่นเองนะคะหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ในหน่วยที่หนึ่งนะคะก็คือจะมีการพูดให้คุณครูนะคะได้เห็นถึงเกี่ยวกับเรื่องของมโนทัศน์นะคะในการจัดการเรียนรู้ที่เราเรียกว่า จี พาธ ไฟว์ Step นะคะ Active Learning คืออะไรอันนี้จะมีคำตอบให้คุณครูชัดเจนผ่านกระบวนการ จี พาธ ไฟว์ Step นะคะซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดห้าขั้นตอนขั้นที่หนึ่งก็คือขั้น gathering นะคะสังเกตและรวบรวมข้อมูลขั้นที่สองก็คือเอาข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ขั้นที่สามลงมือทำนะคะและขั้นที่สี่นำเสนอ และขั้นที่ห้าก็คือการประเมินผลเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะเมื่อคุณครูได้ฟังในแนวของทฤษฎีเรียบร้อยไปแล้วก็จะเข้าสู่หน่วยที่สองค่ะคุณครูขานั่นก็คือการสาธิตการสอนซึ่งเราจะให้คุณครูได้ลงมือทำจริงๆเพราะเราเชื่อว่าการอบรมที่ผ่าน Active Learning ก็คือคุณครูได้ลงมือทำจริงๆมันจะทำให้ความรู้ติดคงทนและคุณครูสามารถที่จะประยุกต์ใช้ความรู้นั้นได้จริงๆนะคะโดยกิจกรรมของเราก็คือกิจกรรมยอดนักขายนะคะก็จะทำให้คุณครูเนี่ยได้ลงมือทำกับทีมของโรงเรียนต่างๆที่มาร่วมอบรมนะคะผ่านกระบวนการ จี พาธ ไฟว์ Step ที่วางวางแผนโครงการเอาไว้ในการดำเนินงานนะคะซึ่งพอเราอบรมเสร็จเนาะคุณครูได้ลงมือทำจริงๆแล้วสุดท้ายคุณครูจะสามารถถอดบทเรียนได้ว่าในกิจกรรมที่คุณครูทำไปนั้นเข้ากับ จี พาธ ไฟว์ Step ในแต่ละขั้นนั้นขั้นตอนไหนบ้างนะคะหลังจากนั้นนะคะจากการอบรมคุณครูจะเห็นได้ว่า จี พาธ ไฟว์ Step สามารถนะคะส่งเสริมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนได้ทั้งห้าข้อเลยทีเดียวรวมทั้งสามารถที่จะไหมคะสามารถที่จะทำให้เกิดชิ้นงานในระหว่างการเรียนรู้ได้มากมายและชิ้นงานต่างๆตรงนี้นะคะสามารถจะกลายไปเป็นผลลัพธ์การเรียนรู้ในการที่คุณครูจะส่งเข้าสู่ในเรื่องของประเด็นท้าทายได้ด้วยเห็นไหมคะเรื่องราวต่างๆมันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันทั้งหมดอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะเข้าสู่หน่วยที่สามค่ะหน่วยที่สามของระยะต้นน้ำก็คือในเรื่องของนวัตกรรมวันนี้คุณครูจะมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับคำว่านวัตกรรมนะคะอะไรบ้างที่เราเรียกว่านวัตกรรมนะคะในการอบรมของเราเราจะใช้เพียงแค่สามคำเท่านั้นนะคะคำที่หนึ่งก็คือคำว่าสิ่งมันเป็นชิ้นเป็นอันมันถูกสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วคำที่สองคือคำว่า new มันมีความแปลกใหม่แต่แปลกใหม่ในวันนี้ของเรานะคะเราขอเพียงแค่แปลกใหม่สำหรับนักเรียนก็คือนักเรียนไม่เคยทำและนักเรียนได้เรียนรู้และทำสิ่งนี้เราเรียกว่า new นะคะและคำสุดท้ายในการอบรมก็คือคำว่า value มันมีคุณค่าหรือเปล่าถ้าชิ้นงานที่ถูกสร้างขึ้นมาหรือนวัตกรรมผลิตภัณฑ์หรือกระบวนการต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วมันประกอบไปด้วยสามคำนี้เราเรียกมันว่านวัตกรรมนะคะหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่หน่วยที่สี่นะคะนั่นก็คือเรื่องของการออกแบบหน่วยการเรียนรู้นะคะซึ่งจะมีวิทยากรที่มีความรู้ในเรื่องของการออกแบบหน่วยนะคะมาอธิบายให้คุณครูได้เห็นแนวทางแล้วก็พร้อมทั้งยกตัวอย่างต่างๆนะคะแต่หน่วยที่เราจะออกแบบนั้นเป็นหน่วยที่อยู่บนกระบวนการ จี แพด ไฟว์ Step นะคะคุณครูขาซึ่งจะมีขั้นตอนต่างๆชัดเจนนะคะซึ่งวิทยากรก็จะอธิบายให้คุณครูฟังในช่วงของระยะต้นน้ำคุณครูจะเรียนรู้เรื่องนี้ไปด้วยนะคะ นะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะคุณครูคะและสุดท้ายนะคะเราก็จะเข้าสู่หน่วยที่ห้าของการอบรมนะคะนั่นก็คือจะมีการพูดถึงนวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียนหรือเราเรียกมันว่า เอ สาม เรื่องเล่าความสำเร็จนะคะเราก็จะให้คุณครูเนี่ยนะคะถ่าย คิว อาร์ Code เนาะเข้าไปพอจะเห็นฟอร์มตัวอย่างของการทำแผนนะคะรวมทั้งฟอร์มของการเขียนนวัตกรรม เอ สาม ตรงนี้ด้วยนะคะซึ่งวิทยากรนะคะก็จะยกตัวอย่าง เอ สาม ที่ผ่านมาแล้วในแต่ละภาคแล้วก็เป็น เอ สาม ที่ประสบความสำเร็จเรียกว่าเป็นตัวอย่างได้มาให้คุณครูดูเป็นแนวทางในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะเพื่อให้คุณครูมองเห็นแนวทางในการที่จะไปปรับใช้ให้เป็นของตนเองนะคะและหลังจากนั้นของระยะต้นน้ำนะคะก็จะเสร็จสิ้นภายใต้กิจกรรม post test นะคะก็คือการทดสอบซึ่งก็จะเป็นข้อสอบสามสิบข้อนะคะเป็นการทดสอบว่าหลังจากที่คุณครูอบรมมาเรียบร้อยสองวันแล้วคุณครูมีความรู้เพิ่มขึ้นมากแค่ไหนนะคะและก็สุดท้ายของกิจกรรมนะคะนั่นก็คือการประเมินโครงการ ค่ะมีแค่นี้ค่ะคุณครูคะในระยะต้นน้ำนะคะซึ่ง ก็จะมีกิจกรรมตามที่ครูแอนได้เล่าให้ฟังไปนะคะว่าระยะต้นน้ำสองวันที่เราอยู่ด้วยกันนั้นคุณครูจะได้ความรู้แบบแน่นๆจากห้าหน่วยการเรียนรู้ที่ ได้มีการออกแบบไว้นะคะแล้วก็จะจบลงด้วยกิจกรรมก็คือการทำ post test นะคะแล้วก็ประเมินโครงการนะคะคุณครูขาเห็นไหมคะกิจกรรมไม่ได้ยุ่งยากใดๆเลยที่สำคัญคือคุณครูจะมีองค์ความรู้มากมายเกิดขึ้นในสองวันนี้นะคะยังไงครูแอนขอฝากโครงการนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์โครงการของระยะต้นน้ำนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วถ้ายังไงคุณครูสนใจไปต่อด้วยกันนะคะไปต่อระยะกลางน้ำและปลายน้ำเพราะว่าเส้นทางในการเดินทางนี้มีแต่เรื่องราวดีๆที่รอคุณครูอยู่นะคะหวังว่าเราจะเจอกันในโครงการของภาคใต้และภาคตะวันตกค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคุณครู